นกริวอะ จอดรถฟังดีครับ เดินมาฟังที่มันขันนะครับ อยากรู้ว่ามันขันต้นไหนเนี่ยชัดนะครับเนี่ยโซนนี้เลยเนี่ย แต่ว่ามีคนมาใส่น้ำลำไยพอดีแล้วเนี่ยเขากำลังเดินมาย้ายน้ำพอดีครับ ก็เลยยุดขันไปนี่ ไม่รู้เลยว่ามันจะห่วงต้นไหนจริงจังนะครับ เห็นทีไว้คงจะต้องใส่ซุมแล้วครับ แต่เสียงออกใหญ่ๆแข็งๆอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวไปลองต่อกันดูครับ ไม่รู้ว่าต้นคลิปน่าจะได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับได้ยินขันมาเปิดมาคำเดียวอะ แล้วจากนั้นก็เงียบไปก็ว่าทำไมมันเงียบ คนไปเยินมาย้ายน้ำครับเราไปหาที่ต่อกัน สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับ วันนี้มากับเจ้าลูกเพาะนะครับ นี่จะเป็นนกทีมงานนะครับ ทีมงานบอกค่อยได้เล่นครับ มาว่างเลยทีมงานผม ผมก็เลยเอามาเล่นแทนครับนี่ ห่างต่อมาโอ้โหปิดเกือบปีแล้วมั้งครับนี่หรือว่าถึงปีแล้วก็ไม่รู้เนี่ยตัวนี้ ทีมงานบอกค่อยได้ออกแล้ว ผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะขันอยู่บนไอ้ต้นแห้งๆนะครับเพราะมันน่าเกาะสุดแล้วครับต้นนี้ แต่ก็เสียวกิ่งหักแล้ว โอ้ยเสียวกิ่งหักอยู่เอาเรื่องครับแต่มันมีทางเลือกนะครับเนี่ยมันต้องอาศัยต้นที่มันน่าจะเป็นสุดๆนะครับ มาครับ ปั๊บ เอ้า ล่วง ชิบหายแล้วครับ เป็นไงเนี่ย โอ้โห <laughs> ลงลิฟต์เลยครับ อุ้ย สักครู่ครับ ตัวเลี้ยวขันอยู่นู่นแล้ว นั่น นี่ ขันอยู่ในป่าลำไยนี่ครับ ทีนี้รู้แล้วว่าขันตรงไหน แต่ไม่รู้ว่าไอ้ <laughs> ลูกเพาะจะขันอยู่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวสักครู่ เรียบร้อยแล้ว ลงมาแล้ว ตัวนี้ขันยังไงก็บ่รู้นะครับนี่ นี่ฟังตอนนี้ริวได้ขันไปก่อนครับ ร่วงแล้ว <laughs> อย่างสูง <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย ประเดิมไม้แรกกับผมก็เรียบร้อยแล้วครับ เจ้าลูกเพาะ <laughs> มันฮับน้ำหนักบ่ไหวนะฮะ หนักเกิน ลายก็บ่ค่อยเท่าไหร่ โอ้เป็นตัวเมียอีกด้วยครับ ตัวเมีย เดี๋ยวปล่อยไปนะครับนี่ ลองเทียบสิมันเอาหรือเปล่า ยังเล่นอยู่หรือเปล่า สักครู่อะ คู่ไหมคู่ไหม ลวงสักขนาดนั้นอย่างสูงเลยแล้วครับเนี่ย โอเคครับ ถือว่าโอเคอยู่นี่เดี๋ยวอีกไม้น่าจะได้อยู่ปล่อยไปตัวนี้ นั่นบินไปทางเจ้าหลิวพร้อม นี่เรามาต่อตัวหลิวนะครับสักครู่ครับ ได้มาใส่ในป่าใหญ่ตรงต้นมะขันเลยนะครับนี่ เดินเข้าไปบินออกต้นนี้เลยล่ะก็เลยขึ้นเลยนี่ ซาวอยู่เนี่ยต้นนี้นี่ต้นนี้เลยเนี่ยซาวอยู่นี่แหละ ดูมันจะกลับมาหรือเปล่า มาแล้วครับ หูอัดกันแล้วครับ ทำไมนกป่าเงียบไป นั่นแหละ เหมือนว่าจะวนอยู่ข้างบนนะครับ เห็นเงาโดดไปโดดมาอยู่ โหก็บ่เห็นนะครับตอนนี้ รอฟังเสียงพะเนียดลั่นอย่างเดียวแล้วครับ แบบนี้เปอร์เซ็นต์ถูกตัวนี่สูงนะครับ เพราะว่าใส่ต้นที่มันขัน อีกอย่างก็ มามีตัวไหนเข้ามาเจมแล้วครับ 1 ต่อ 1เลยตอนนี้ มีนกป่าเข้ามาแจมอีกตัวนึงครับ ยุ่งแล้วทีนี้ อ้าว ตัวใดคูคำครับ นกต่อหรือนกป่าเนี่ยคูคำเนี่ย ไอตัวที่เข้ามาทีหลังนี่เปอร์เซ็นต์เป็นริ้วสูงเลยนะครับ เพราะว่าไอตัวเข้าคำอันก่อนหน้านี่มันออกไปแล้วครับ ตัวไหนโดดละที่นี่ ตัวไหนโดดก็บ่รู้ครับแบบเนี้ย ปัญหานะครับตัวไหนโดดครับตอนนี้ ติดไปแล้วตัวหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงอีกตัวหนึ่งแล้วครับ เอาไอตัวนั้นโดดไปก่อนนะครับ ตัวเสียงน้อยนะ แต่ตัวริ้วน่าจะเป็นตัวนี้แล้วครับเนี่ยที่ขันเรียกโตอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวผมต้องไปถามทีมงานผมอีกทีนะครับ ว่าไอตัวลูกเพาะนี่มันมีครูค้ำหรือเปล่านะครับ ถ้าว่ามีครูค้ำก็แสดงว่านกป่าครูนะครับเมื่อกี้ งงเลย เพราะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะครับตัวนี้นี่ไม่ค่อยได้ออกเลยทีมงานผม มันดิ้นแล้วครับเดี๋ยวไปลงมาดูครับ ไอตัวนั้นน่าจะมาเข้าแล้วแหละ ดูสภาพแล้ว สักครู่ครับสักครู่ ไม่ถูกตัวแน่นอนครับนกริว ไปขันอยู่ต้นสะเดาข้างนอกครับที่ต่อไม้เหล็กนะ ยังไงทีนี้ สรุปผลนะครับ ตัวริวนั้นบ่ได้สักกำนะครับ ย้ายไปอีกที่หนึ่งก็บ่แม่ครับ ไปไหนไปเบาก็บ่รู้ ได้ตัวนี้มาแทน ก็บ่รู้ตัวไหนคู่คำนะครับเมื่อกี้ ฟังบ่รู้เรื่องเลย บ่รู้ว่านกตั้งคูคำหรือเปล่าหรือว่านกแปรนะ แต่นี่ก็สวยครับดูคามครับ ดูคามครับนี่ลามมาก้นปน นี่ก็มีบัวเต็มหน่อยๆนะครับจางๆบัวคามหรือเปล่ากับลูกนี่ จางๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้ามี10เนี่ย เบื่อจะมี12นั่นแหละเพราะมันกำลังถ่ายเริ่มถ่ายขนแล้ว ลายก็ธรรมดาทั่วไปครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่น ลักษณะอื่นก็บ่มีนะ นะไปขันริวอยู่บนต้นไม้ สูงๆนะฮะ อันนี้น่าจะกุกเดียวฮะตัวนี้ ขันให้ฟังครับ ไม่ยอมลงอ่ะ ตะเกียบชิดนะครับชนกันเลยแต่ว่าอ่อน แต่คิดว่าน่าจะตัวผู้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับเจ้าลั่นเจ้าลั่นวะเจ้า ลูกเพาะยังไม่ได้เอาลงนะครับ นู่นอยู่บนต้นอยู่เถียง โยนใส่กันอยู่ครับแต่ไม่ยอมเข้าฮะ ขันโยนใส่กันวะ ไอ้ ขันอยู่บนต้นนั้นเลยนะเนี่ย แต่ว่า ต่อมาได้ครับต้นนั้นนะ มีแต่มดส้ม ผมเอาไปดูแพทย์ไปแพทย์ดูกิ่งครับโอ้โหมดลุมเลย <laughs> เลยต้องเอากลับมาไว้ที่เดิมนี่ ในป่าลำไยที่เดิมนะครับ สายแล้วครับ ร้อนละ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านละ <coughs> สองแต้มครับแต้มแรกเป็น ไอตัวแม่ปล่อยไปละ เนี่ยกิ่งไผ่เลยนะ <laughs> กิ่งไผ่โหเนี่ยร่วง ดีนะมันยังเล่นอยู่ครับนี่ โอ้ยนึกว่าจะบาเล่ตัวเสร็จละ กลับบ้านแล้วครับสายละร้อน